อุ้ยเต็มเลยอะ
เป็นดวงไฟดวงเบ้อเร่อเลย
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เหมือนกับในซีรีส์เลยนะคะเนี่ย
นี่
หรือว่าเป็นประตูมิติ
น่ากลัว
อะไร
แถว
จะ
เนี่ย
นี้ไม่มีใครหิวแสงนะ
โดนดูดไหมเนี่ย
แต่นี่มัน
พี่กบ มันมาไง
ฮะ
อะไรกันคะพี่ต้น
อะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
น่ากลัว
ตก
ฮะ
อ้าวเฮียสงสวัสดีค่ะ
อ่า <laughs> ครับสวัสดีครับแหม่ สบายดีนะหมู่นี่ราศีเท่าแก่เนี้ยจับนะแสงมีรัศมีวบแวบวบแวบเข้าตาเสียตาไปหมดเลย
ค่ะเชิญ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 นั่งก่อนค่ะ ใช่ค่ะจ้ามากเล่นซะหัวเกือบทิ่มเลยค่ะเมื่อกี้
<laughs> นั่งนั่งนั่ง ยืนนานเดี๋ยวล้มหัวทิ่มไม่เป็นไรหรอกแต่อย่าให้พื้นแตกเสียหาย
ค่ะ
ฮะ เอ้ามาโผล่ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
อะไรกัน
ทำไมมันวังเวงวิเวกวังเวงอย่างเงี้ยเมื่อ
ฮะ
เฮ้ย
กี้เราอยู่ที่ห้องพักไม่ใช่เหรอคะพี่ต้น
เฮ้ย
บุ๊ก
เหมือนศาลเจ้านะ
ครับพี่กบ
แย่แหวว
ฮะ
ทำไงดี
ที่ไหนเนี่ย
นี่ใช่งานกินเจหรือเปล่าเนี่ยแต่มันจบไปเป็นเดือนแล้วนี่นะ
เมื่อกี้เราอยู่ห้องพากย์ไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นนะสิ
เออใช่
แล้วมาโผล่ที่นี่ได้ยังไงอะพี่ต้นจะไปไหนคะอย่าทิ้งกบไว้คน
เออ
ไปก่อนละ
เดียว
เอ้ย
เดี๋ยวโดนเกาะ
รอด้วยครับพี่ต้นเนาะ
รอกบด้วย พี่ต้นว้ายเบรกเบรกโอ้ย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 คันสวยค่ะพี่ต้นแต่กบไม่
โอ้ย
เฮ้ยอย่าเกาะเดี๋ยวสีตกใส่
ขึ้นกบจะอยู่กับพี่ต้นค่ะโอ้ยอะไรที่รัก
ยังจะมีเวลามาเล่นอยู่นะพี่
โอ้ยพี่ต้นรอกบด้วยค่ะ
ข้างนอกมีอะไร เดี๋ยวไปดูก่อนนะ
ไม่เป็นไรครับพี่ต้นผมยืนขั้นกลางให้แล้วครับ
โอ้ย เราจะเดินไปไหนเนี่ย
เออขั้นไว้อย่างนั้นแหละ
แต่ยังน่ากลัวเหมือนเดิมเลยอะมัน
โอ้ย
มันคือที่ไหนนะ
วังเวงอะ
ไม่มีใครมาต้อนรับเลย
นั่นน่ะสิ
แล้วทำไมถึงมาโผล่ที่นี่ได้
โอ้ยแดดร้อนมากร้อนจนไฟดำไปหมดแล้ว
เอาไงดี
พี่
ฮะอะไรบุ๊ก
ดูนั่นดิ
ฮะ
ฮะ
ไหนอะไรอ่ะโอ้โห
อะไร อะไรนะ
นั่น
เอาว่าแต่วันนี้เฮียสงเอาอะไรมาให้อ้อมดูคะ
ฮะ อ๋อวันนี้ก็จะมีซีรีส์กับอนิเมะอะครับ
อ๋อ
<laughs> เนี่ยครับ
ขอบคุณค่ะ <chuckles> คนดีมีอะไรก็คิดถึงกัน <chuckles>
มันชื่อเรื่องว่าจันทาอัสดงภาคพิเศษ
ดูนั่นดิ
เฮ้ย ทำไมเขาถึงลอยได้อย่างนั้นน่ะ
สงสัยคนชมเขาเยอะมั้งครับตัวลอยๆเลยอะ
อ๋อเหรอขอบคุณที่ตอบนะแต่ตอบอย่างนี้วันหลังไม่ต้องตอบก็ได้นะบุ๊ก
เขามาใกล้พวกเรา
ถือว่า
อย่า
แล้วอะ
พุ่งมา
รอให้เขามาเลย
ทำไงดีอะ
ใกล้แล้ว
ค่ะพี่ต้นเราหนีกันค่ะ
ไปเร็วๆๆไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เร็วเข้าเร็วเข้า
ฮะตามมาดักถึงนี่เลยเหรอ
พี่ต้นคะเขาเป็นใครนะคะทำไมเขาลอยมาแบบนี้ได้คะ
ฮะ ไม่รู้สิผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่กบ
คือพี่ๆครับ
เรียกทำไม
เรามาหาวิธีกลับบ้านกันก่อนดีกว่าไหมอะ
ทำยังไงดีล่ะคะ
เออใช่จริงด้วย
ทำยังไงดีคะพี่ต้น
ต้องหาทางกลับบ้านก่อนนะ landing ลงมาแล้วเขาจะทำอะไรเราไหมเนี่ย